ผู้จัดน้องใหม่มาแรงบลูม แปดสิบเก้า เปิดตัวซีรีส์ใหม่ Step Up to Runway ปลายทางฝันฉันคือเธอ เอาใจแฟนคลับด้วยการคว้าตัวพระเอกหนุ่มสุดฮอต โอห์มฐิติวัฒน์ ฤทธิ์ประเสริฐ ประกบนางเอกน้องใหม่ลูกครึ่งไทยโรมาเนีย อเล็ก อเล็กซานดรา อาริดามาเต้ ที่มีดีกรีไม่ธรรมดาเป็นถึงแชมป์เปียโนเยาวชนระดับนานาชาติ ร่วมด้วยนักแสดงมากฝีมือและอินฟลูเอนเซอร์สายฮาอีกคับคั่งเลยครับ
ขออนุญาตถามวันนี้หน่อยละกันค่ะสำหรับฤกษ์ดีบวงสรวงซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ครับผมวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะที่เราทำการบวงสรวงซีรีส์ Step Up to Runway นะครับ ซึ่งซีรีส์ตัวนี้เป็นการ ส่งเสริมการประกวดดีไซเนอร์ นางแบบนายแบบช่างหน้าช่างผม ของของประเทศเพื่อเปิดโอกาสให้กับ ผู้ที่ไม่มีโอกาสตามตามต่างจังหวัดต่างๆมามาประกวดเป็นโครงการทีนี้ก็มันไอซีรีส์นั้นก็เลยแตก แตกยอดออกมาเพื่อเป็นซีรีส์เพื่อให้เข้าใจโครงการนี้เป็นซีรีส์ ครับผม
เนื้อหาในซีรีส์อะค่ะ นอกจากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่าดีไซเนอร์แล้ว มันยังมี story อะไรที่ใส่เข้าไปในความสนุกของเรื่องนี้บ้างคะ
อ๋อมีมีครับผมมี มีอ่ะ story ของมันก็คือ เรื่องนี้เราเราจะเน้น วิวสวย ซึ่ง ปลายปลายเดือนนี้เราเรามีบินไปถ่ายทำที่ประเทศออสเตรียครับผมกรุงเวียนนาซึ่ง ซึ่งจะขายพวกวิวสวยแล้วก็พอกลับมาไทย มันก็วิวในไทยที่ที่เป็น unseen เพราะว่าเราเราได้ความร่วมมือกันสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็จะเป็นสถานที่ unseen ต่างๆแล้วก็ ในเรื่องนี้ Step Up เนี่ยครับ มันเป็นการนอกจากว่ามีความสนุก อ่ามีดราม่ามีโรแมนติกแล้วก็จะมีการสอน ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการทำงานเป็นทีมเพราะว่ามันมันจะมันจะเข้าสอดคล้องกับโครงการโครงการนี้นะที่ว่ามาประกวดที่เขาต้องเป็นทีมมาประกวดกันครับผม
ค่ะ ตอนนี้ได้เปิดกล้องหรือยังคะ
เปิดกล้องวันวันที่บินไปยี่สิบหกเปิดกล้องยี่สิบเจ็ดนี่ครับที่ออสเตรีย
ค่ะ เห็นบอกว่าได้น้องนักแสดงทั้งเน็ตไอดอลทั้งคนในวงการมาเต็มเลย
ใช่ครับผมดาว TikTok อ่า ยูทูบเบอร์อะไรพวกนี้มามา
ค่ะ ค่ะอ่ะน้องโอมมาร่วมเป็นพระเอกเรื่องนี้เลย
ครับ ครับผม
อ่ะพูดถึงรายละเอียดหน่อยว่าเราเล่นเป็นยังไง character ยังไงคะ
ก็ วันนี้ก็มางานบวงสรวงนะครับ Step Up to Runway ก็เป็นซีรีส์อย่างที่พี่ใหญ่บอกว่าเป็นซีรีส์แนวแบบว่าแนวแฟชั่น
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องดนตรีเรื่องแบบว่าอ่าดีไซเนอร์เข้ามาเกี่ยวด้วย ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้จะมียังครบครบรสครับ จะมีทั้งด้านความรักมิตรภาพต่างๆ แล้วก็จะทำให้แบบ คือเราดูแล้วจะอิ่มอิ่มหนำไปกับว่าครบรสของซีรีส์อย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
ยากง่ายยังไงบ้างพี่โอมกับบทแบบว่าดีไซเนอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้นี่อยู่ในขั้นของการเวิร์กช็อปครับผมเพราะว่าตัวนี้บทบทยังออกมาไม่หมด แล้วก็ด้วยความที่โอ้ซีรีส์เรื่องนี้นักแสดงเราแบบว่าแน่นคับคั่งมาก แล้วก็โอ้เป็นเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานทุกๆคนอย่างเงี้ยผมก็ก็ดีใจแล้วก็ได้มาร่วมงานกับน้องอเล็กครั้งแรกด้วยเป็นไงฮะ
ค่ะ
เริ่มตัวน้องอเล็กก็เป็นนักเปียโนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เล่นเป็นอลิสนะคะ เป็นคนที่แบบมุ่งมั่นเรื่องการแบบทำงานอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วก็สดใสร่าเริงค่ะ
คุณจำในฐานะผู้จัดพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
เอ่อโครงการ Step Up to Runway ตรงนี้นะครับ มันเกิดความใฝ่ฝันของเรา เราจะเห็นว่าทุกอีเวนต์ทุกกิจกรรมเนี่ยจะประกอบด้วย สี่ห้า วิชาชีพ ไม่ว่าจะดีไซเนอร์ช่างตัดเย็บเสื้อผ้า ช่างหน้าช่างผม โครงการ Step Up to Runway ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะทำขึ้นมาเพื่อว่าคนที่อยู่เบื้องหลังของความบันเทิงความสำเร็จทั้งหลายเนี่ยมันคือคนกลุ่มเราตรงนี้นะครับ แต่เราร้อยเรียงเรื่องราวตรงนี้ทำให้น่าสนใจ และที่สำคัญคือ location ที่เราถ่ายทำตรงนี้เนี่ย เอ่อหลายท่านคงทราบดีว่าประเทศออสเตรียเวียนนาเนี่ยเป็นประเทศที่น่าอยู่และสวยที่สุดติดอันดับโลกอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับ ส่วน location ในไทยเนี่ยก็เป็น location ที่เป็น Unseen Thailand เพราะฉะนั้น location อะไรต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามและยังใหม่มากนะครับในตรงนี้และก็เนื้อหาเรื่องราวอะไรต่างๆตรงนี้มีครบทุกรสเลยครับ
แน่นอนว่าคาดหวังอย่างไรกับซีรีส์เรื่องนี้บ้างคะเพราะว่ามีนักแสดงนำคนดังเยอะมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
คืออย่างนี้ต้องขอบคุณนะครับทั้งทั้งของน้องโอมน้องอเล็กซ์นะครับที่ร่วมมือในโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้เนี่ยเนื้อหาสาระเป็นเรื่องใหม่นะครับและเป็นการยกระดับนะครับเรายังมีโครงการต่างๆที่จะต่อเนื่องจากตรงนี้นะครับว่าโครงการตัวนี้จะเป็นการส่งเสริมวิชาชีพ และที่สำคัญคือถูกตีแผ่ในสื่อของภาพยนตร์ซีรีส์มากขึ้น เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นครับ
อ่ะน้องมีนมาร่วมเล่นซีรีส์เรื่องนี้ด้วยยังไงคะ
ก็ในในซีรีส์รับบทเป็นตูมตามนะครับ เป็นผู้ชายที่สุขุมผู้ชายอบอุ่นครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นเพื่อนกับอลิสตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือได้เป็นเชฟด้วยครับ เป็นเป็นบทบาทที่ค่อนข้างท้าทายกับตัวเองมากๆครับ เพราะการที่เป็นเชฟต้องมีศิลปะการทำอาหารในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเราก็ต้องศึกษาแล้วก็ไปเรียนรู้มาเหมือนกันครับ
อย่างจีน่าล่ะคะ
ค่ะ ในเรื่องนี้ก็รับบทเป็นออร่าค่ะ ก็คือเป็นไม้เบื่อไม้เมากับพี่มีนเลย ก็คือแบบกัดกันตลอดเจอกันทีไรก็ต้องกัดกันค่ะ ก็เรื่องนี้ก็รับบทเป็นเอ่อลูกสาวเจ้าของโรงแรมค่ะ ก็จะเป็นคนเหวี่ยงวีนแต่ก็ยังอยู่ในบนเหตุแล้วก็ผลค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะพี่ป๋องเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับดีไซเนอร์เลย แล้วเราก็เป็นดีไซเนอร์เลยนี่คือเล่นเป็นตัวเองเหรอคะ
ใช่ครับก็
พี่ออกมาตรงกลางได้ไหมคะค่ะ
ก็ก็ต้องมาคอยดูว่าเอ่อ
อ๋อไม่ให้แล้ว
ครับก็เล่นเป็นตัวเองครับ แล้วก็ต้องมาดูว่าป๋องซีเบตในซีรีส์เนี่ยจะเหมือนตัวจริงขนาดไหน
ค่ะ
ว่าจะร้ายหรือจะใจดีแบบเนี้ยก็จะมีหลากหลายมุมมองแล้วก็หลากหลายเรื่องราวในการสื่อสารเรื่องของเอ่ออาชีพของดีไซเนอร์แล้วก็อีกหลายมุมมองที่หลายคนน่าจะยังไม่เคยรู้จักกันนะครับ
จะโชว์ความเป็นดีไซเนอร์ของซีรีส์ยังไงออกมาเป็นยังไงครับ
ก็ ตอนนี้บทบทก็ยังไม่ ยังยังไม่ถึงตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คงจะเอ่อเรียงร้อยเกี่ยวกับเรื่องของในมุมมองหลายๆคนที่ยังไม่รู้จักอีก part ของการเป็นดีไซเนอร์หรือกว่าจะมาเป็นดีไซเนอร์ในวันนี้ได้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้างแล้วอย่างที่บอกมันก็จะมีเรื่องของเอ่อ กลยุทธ์ในการดำเนินเรื่องราวแบบนี้ครับอีกมากมายครับผม
อ่าน้องก๊อตน้องก๊อต
ครับครับผมสวัสดีครับ
ร่วมเล่นซีรีส์เรื่องนี้ยังไงคะอ่ะเข้าไปหน่อย
นะครับ มันเป็นอะไรที่ใหม่มากฮะหนึ่งคือเราได้ร่วมกับได้ร่วมงานกับหลาย ๆ อาชีพ จริง ๆ เรื่องนี้อยากเล่นเป็นน้องพี่โอมนะฮะแต่เขาไม่ให้จริงๆนะครับผม
ครับผม
เลยได้เป็นนะฮะลูกน้องของคุณเทพวรชัยและคุณแบงค์เส้นเล็กอยู่นี้นะฮะเขาอยู่นี้
ใ
ช่ครับ
ครับผมประมาณนั้นนะฮะ
อ่ะคุณแบงค์ยังไงคะ
ใช่ใช่ใช่ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้
โอเคครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ก็นี่ก็เป็น เรื่องที่สองในการในการแสดงนะครับก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายใหม่ๆด้วยนะครับผมก็หลังจากร้องเพลงมาก็เปลี่ยนมาเป็นนักแสดงดูบ้างครับก็ก็จะทำให้ดีที่สุดครับผม
น้องน้องเทพ
ครับ
ครับผมในเรื่องเทปรับบทเป็นหัวหน้าแก๊งจ่อมก็เป็นหัวหน้าของของสองฝั่งนี้ก็จะเป็นเป็นตัวที่สร้างสีสันสร้างความสนุกสนานสร้างความตลกบันเทิงให้กับชาวแก๊งแล้วก็ชาวนี่นี่ก็อยากเล่นเป็นอยากเล่นเป็นแฟนเขาเหมือนกัน
เฮ้ย
แต่พอดีเขามีคู่อยู่แล้วก็เลยอดเลยใช่ครับ
ไม่ได้เป็นแฟนกันก็ได้
ได้
พี่แบงค์จองแล้วครับ
เอาคุณจับช่วยฝากซีรีส์หน่อยได้ไหมคะจะได้ชมเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วสามารถรับชมได้ทางช่องทางไหน
อ่านะครับตอนนี้ในเรื่องของซีรีส์เรานะครับกำลังอยู่ในการเจรจาอยู่แต่ที่แน่ๆซีรีส์เราเนี่ยมีการปรากฏ ที่กรุงเวียนนาและก็เกาหลีใต้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ในประเทศไทยติดตามเร็วๆนี้นะฮะ